เห็นที่ปืนให้สัมภาษณ์หรือเปล่า
Fuck him ไอสารเลวนั่นน่ะนะ เรนโบว์แม่งบล็อกมันไปแล้ว ช่างแม่งเหอะ มันนี่ก็ด่ามันบ้างดิ
ไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ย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  มันแม่งเป็นผู้ชายที่น่าที่สุดเท่าที่เคยเจอเลยเว้ย
เออ เอาอีก
มันนะโคตรเหี้ยเหี้ยเหี้ยคนอย่างมันต้องตกนรกตกนรกตกนรกเหมือนพ่อมัน
เอามาอีกจมดิน
ที่มันด่า นิสัยมันเหมือนพ่อมันเหมือนกันทั้งพ่อทั้งลูกไอ้เหี้ย
เป็นแก อีกไหม คนที่เหี้ยอย่างมันอ่ะต้องโดนด่าเว้ย จริงๆนะ
จริงๆที่เราเครียดแม่ง เพราะเราเห็นเธอซ้อมท่าเดียวกับเราเว้ย
เฮโน ยูคงคิดว่าเขาจะเอาไอมาแทนยูใช่ไหม ยูไม่ต้องคิดมากนะ เรนโบว์ไม่มาแทนแหม่มหรอก เรนโบว์มีศักดิ์ศรีพอแล้วอีกอย่างนะ แหม่มไม่ได้ทำอะไรผิดถึงขั้นที่จะต้องถูกถอดออกเลยนี่
จริงๆมันมีอีกเรื่องหนึ่งเว้ย ยาที่เธอให้เราอะ แม่งมันหมดแล้วอะมันหมดแล้ว
Wanna wanna be พวกกูพวกกู wanna be Wanna wanna be พวกกูพวกกู wanna be.
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ